สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับที่ติดตามกลุ่มโหราศิษย์ฟันธงนะครับ พบกันอีกแล้วนะครับในการพยากรณ์ดวงรายสัปดาห์ของผู้ที่เกิดแต่ละวันนะครับ ในสัปดาห์นี้ก็พบกับอาจารย์บดินทร์สิทธิผลฟันธงนะครับ อาจารย์จะพยากรณ์ดวงรายสัปดาห์ให้ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นะครับ ระหว่างวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะครับ เรื่องแรกของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์คือเรื่องของการเงินนะครับ การเงินยังดีนะครับ มีสภาพ <coughs> คล่องอยู่นะครับ จะได้เงินมาจากการแปลงทรัพย์สินเป็นทุนนะครับ บ้านรถที่ดินนะครับ อสังหาริมทรัพย์ต่างๆนะครับ และผลประโยชน์ ที่จะได้มาจากการร่วมหุ้นลงทุนในสัปดาห์นี้นะครับ ควรบูชานะครับ ทาสุดยอดสีผึ้งแม่รัศมีประทานพรนะครับ ท่านจะช่วยเสริมในการเจรจานะครับ การพูดคุย กับผู้ร่วมหุ้นผู้ลงทุนนะครับ ประทานเงินตรา มาให้กับท่านในสัปดาห์นี้นะครับ ส่วนในเรื่องของการงานนะครับ การงานของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นะครับ โปรเจกต์งาน ต่างๆที่ทำอยู่นะครับ จะนำพาความสำเร็จความรุ่งโรจน์นะครับ มิตรสหายจะให้การสนับสนุนนะครับ แต่ก็ต้องระวังนะครับ ระวังเหลี่ยมของคนอยู่บ้างในสัปดาห์นี้นะครับ เขาอาจจะใช้กลโกง ใช้เล่ห์กล เล่ห์กลโกงต่างๆนะครับ ที่จะมาทำให้เกิดความเสียหายในเรื่องงานของเราได้นะครับ ควรบูชา พระพฤหัสบดีนะครับ คุรุเทวะ นะครับ ประทานพร ประทานเมตตานะครับ ประทานความ มั่นคงและสติปัญญาให้กับเรานะครับ ในการคิด ในการวิเคราะห์ ในการไต่ตอง ในการทำงานของเรานะครับ ให้ผ่านสำเร็จราบรื่นไปได้ด้วยดีนะครับ ส่วนในเรื่องของความรักนะครับ ของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นะครับ คนที่มีคู่อยู่แล้วนะครับ อบอุ่นดีนะครับ มีความสุขนะครับ สำเริงสำราญเพลิดเพลินใจนะครับ ในสัปดาห์นี้ก็หาความสุขกันนะครับ มีโอกาสไปเที่ยวไปทานอาหารไปดินเนอร์นะครับ หาเวลาพักผ่อนกันบ้างนะครับ ก็จะดีนะครับ ส่วนของคนโสดนะครับ คนโสดนะครับ จะมีคนหน้าตาดีเข้ามานะครับ มาทำให้เราปิ๊งรักนะครับ มาทำให้เราปิ๊งรัก แต่ควรดูใจกันไปก่อนนะครับ อย่าเพิ่งรีบร้อนในสัปดาห์นี้นะครับ เน้นเรื่องงานนะครับ เน้นเรื่องงานแล้วไว้ แล้วก็เน้นเรื่องการหาปัจจัยนะครับ การหารายได้เข้ามานะครับ ส่วนในเรื่องของสุขภาพนะครับ ในเรื่องของสุขภาพอาจารย์ก็ขอเตือนนะครับ มีโอกาสเจ็บป่วยนะครับ มาจากไหนมาจากสภาพอากาศณปัจจุบันนี้นะครับ เกิดจากความเครียดนะครับหรือเกิดจากกิจวัตรประจำวันที่เราทำอยู่นะครับ หาโอกาสนะครับไปพักผ่อน นะครับหลบลมร้อน นะครับดื่มน้ำเยอะๆนะครับสุขภาพร่างกายได้แข็งแรงนะครับปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนะครับ ในสัปดาห์นี้อาจารย์ก็พยากรณ์ดวงรายสัปดาห์นะครับครบ ทุกหมวดหมู่นะครับของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์แล้วนะครับ ก็ขออวยพรให้ทุกท่านนะครับพบความสุขความเจริญความสำเร็จในหน้าที่การงานที่ทำนะครับ อาจารย์บดินทร์ ศิษย์horasidfuntong สวัสดีครับ